รูเบิร์ก็สบายดีเนาะพี่นะ้องเนาะตอนนี้บ้าพ่อกำมาอยู่บ้านทารานเนาะเมืองสุขุมวิทแขงจมปาศับรีวิวถนนสนทบทบ้านทารานเมืองสุขุมวิทแขงจมปาศับอันนี้คือเป็นสถานที่เป็นถนนเนาะเป็นหนทางใช่ไหมวที่บ้านทารานเมืองสุขุมวิทแขงจมปาศับตอนนี้บ้าพ่อก็ลัออกอไปเล่นเที่ยงหน้าพกโกไปหายามพกโกะคนอยู่ดีไม่แห้งหรือว่าเป็นยังไงเราเห็นกันลายฟ้าลายปีนะพี่อนเนาะ ช่นยนายบ้าพอ่อเก็สิเริ่มออกไปแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ว่าสวยเติบไปนะพีน่น้องเนาะแดดกำลังกำลังเริ่มฮอนแล้วอันนี้ก็เป็นเงื่อนเอื้อยเงื่อนเนอื้อเอื้อนย้ายเคยยืงกันบ้าพ่อเกได้ขี่รถขี่รถไทยเดินตามขั้นนี้เราไปนหน้า ในกรลานน้อยไปใส่เจ้าก็สิไปบ่ไปบ่ไปนาน่ะอีลาก็สิไปวะอไรอีลาน้อยก็สิไปวะไปน้ำบาววะไปบ่ไปบ่ไปนาน้ำบาวพอยบ่ไปไปคอยกินต้มไก่น้ำโพโกเนาะไปยามพโกเนาะกินต้มไก่เนาะต้มมือเนาะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn là. phải tom. phải bao. đi xe hơi đi. Số, serves, đi nước bao. đi xe hơi đi. Long xe hơi đi. Long xe hơi đi. đi xe hơi đi. đi xe ไปเอาเครื่องส็จะไปนะไปน้าฮากโกไปตอนนี้บ่าวพ่อก็จะออกไปยามพอกโกเนาะก็สิคีรถไทยหนะ้าเพราะว่ายพี่มันก็เป็นแบบสนระบดแน่ก็เป็นบ้านเทเ่าเก่าแก่เนาะเพียงเนาะอันนี้ก็เป็นเพื่อนเก่าที่เป็นเพื่อนขอม่โกของบ่าวพ่อยเองตัวนี้ก็อันนี้ก็เป็นเฮืนเเนเฮนอนเอ้ยกับบ้ายเนาะตัวนี้เนาะบ่าวพออ่อยมันนอนนี่แหละมันอคือน,นมายามไม่ได้มากอะเป็นเวลาหลายฟ้าหลายปีแล้วพี่ต้อง ได้มาข่เพิ่มมีโอกาสก็เลยได้มาเวนอนผักเ้าน้ำเพิ่นยามเพิ่นคืนหนึ่งสองคืนแล้วก็สิได้กับเมื่อปักเซต่อไปติดตามไปต้องกันพี่น้องเนาะบ่าวพ่อสิไปยาพ่อกกว่าเพิ่นสิมีอยังสู้กินมียังตอนหลับบ่ได้เห็นกันลายฟ้าลายปีละ่าเพิ่นยังแข็งแห้งหรือบ่เพื่นนี่ก็เป็นเพื่นเพิ่นปัอยู่เป็นเพื่นเก่าแต่ว่าตอนนี้เพิ่นมาอยู่เพิ่นไปเพิ่นไปอยู่หน้ากับลูกสาวลาเพิ่นเนาะ ลูกสาวลูกเขยเพื่อนอันนี้ไม่ใหญ่ตามซือไอ้ผูข้ขายเองมันก็รักเขี้ยวมากตัวน,นี้นถิ่มถิ่มเสื้อถิ่มแนวามาได้ของเม,ม่โกวุ้มยังหมอกระตาหมากขา่าบุเขี้ยวสิบุ้ยผู้สืบโตอได้โตไปต้องได้เขี้ยวเพคนว่าเขี้ยวมากแทนเม่โกทาบุาเขี้ยวนี่สออตอตอิบุ้ยผู้สืบโตโตไปเด้สืบทอดโตไปเบิ้ดได้คันบุเขี้ยวนี่ ไม่ใช่ดำอ่ะเนี่ยมัธาดานอันนี้นลานสาวนี่ก็ได้ลานสาวคนงามบั <c oughs> มธาดานหาตะวใไไส่บาทมาเงี้ย <c oughs> จบแล้วบอกเขาเงี้ยนอดปลอยเลยละ่ะ <c oughs> ย่าอายไหมย่าอายไหมฮะเขาเงีย้ยทอปอดออกแล้วอ,ออกไว้ต่ออกไม่อย่างมาดำหน้าอายเขาหนาเบาไนเลยออกมาดำหน้าปะ ซื้อบัตรอันนี้กัพี่อ้อันี้ก็บรไอ้ร้าเคยซื้อบัตรอะไรบัตรอันนี้ก็เฮืยมแปก่ออกคอยนแม่แล้ว่แก่คอยบานนี่ปันคนไอตีอันนี้ลานสาวคนใหญ่กอดสาอยู่งให้กูจีบมาติวัดใหม่ๆปไปะ,ไป,ะไปหน้าปะอยคุยงัน,น าตอนนี้บ้านพ่อก็เริ่มสิไปไปหน้าแล้วเนาะพยายามปรโกรแล้วลานกำลังลานกำลังตีนรถจักรตีนรถไถยของรถจักรนนี้ก็เอื้อยนี่ก็ล่านรายนี่ก็ล่านเสานี่ก็เท้าไอ้ติดตามไปพรอกัน,น,นเนาะพี่น้องเนาะตรงถนนคนทางสุรบดบ้านเฮานี่ยแหละ หมายถึงว่าทางไปมันสีง่ายหรือยากเรับน้อยังไงย่างงงข้ามหมอนบาพ้อยกับโบเห็นนั่นนาโปโกจ้าเขือนลายปีโบเห็นโปโกมันดูดีไหมครับผพยายามเลดติดตามแม้แต่นี่นึงบ้านบ้านกินต้มไก่กินต้มไก่เป็นพอกินต้มไก่โปโกก่อน con khăn non một căng, nó không? là, coi đấy. coi nhau, đẹp loại

เด้อพี่น้องเด้อทานผูน้งซนเมื่อไหร่ไปนาบ่าห้อยศอกเมือ่อไหรเมื่อยามพบโกะแซอกกินต้มไก่กเลยไปนาสักทีไอ้สักเบื่ไไไอไอ้เหล่าข้าวโตขาว qua sang quẩm mà nó bị nặng mà chúng ừ, khỏi sông tiền bỏ lỡ rồi kìa chín tôm không à, khỏi cái tôm không có cô con này bố này, bố đấy chắp vào <laughs> บาดแดาหนเอยเพียงน่ะวิถีชีวิตประจำแต่คือดูให้แต่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าหน่อยเพียงได้เข่าได้น้าเที่ยวเขาเที่ยวน้ำได้หล่ะจ้ะมาขายขายคนได้ซื้อกินซื้ออยู่หน่อยเพียงน่ะยามลงนาก็ซื้อปุ๋ยใส่นาวิถีชีวิตสลบดตามสมบูรณ์ารเป็นอยู่ของประชาชนลาว

กำลังมานกันมีนะพี่เอ๋เนาะขาวกำลังมานกำลังเที่ยวกำลังเป็นเหมามีกองบอลเป็นแบบกำลังเล่นเที่ยวเก็บคู้อะไรกำลังกำลังเาน่บวกำลังเที่ยวละรอคนอยู่เก็บ้านการเอาเจ็ดหกนาเนาะพี่เอ๋เนาะ ้ก็อย่างกระทั่นสะเทือนขอโทษหลายๆเด้อทฐานผู้ชมทั้งหลายเพราะว่าตอนนี้เบาพ่อยกับคีรถไทยเนาะมันอยากสะท้อนสะเทือนหน่อยนึง้อขอโทษหลายๆท่านผู้ชมทั้งหลายทุกๆใกล้และยลติดตามไปต้องกันว่าเบาพ่อยปยาโคโคนาเศรษกินอย่างโคโคนาอยัางไรกินติดตามไปต้องการน้อยเนาะสบายพี่น้องตอนนี้ก็หอนแล้วเนาะ ือว่าฮอเทียนาโะโกกำลังสิเขาฮอเทียนาระโกแล้วฮอเทียนาโฟโกแล้วกำลังลดเข่าแบบนี้มากแล้ว ฮัตตูอยากรว่าเขาห่านอะไรพี่นออ้องห่านแล้วตนนี้โอ้ห่านพี่น้องห่านหลายห่านโพดห่านเหลือ,อ อ้าวคืออวันที่พกโก้ไปไงน้องไข่ป่ <laughs> <laughs> หลานน้อยก็เลยตรงมุมแป๊บๆสบายดีสบายดียด <laughs> ตอนนี้บ่าพอ่อฮอดเทียงหน้าพกโก้แล้งเนรอ,นอตอนนี้ก็หาแต่ลงรถมาพัก,กันฮอดอมาดย,มยามพกโก้ไม่ได้ลูกกับหลาน มาสนีทเห็นตกโกะตะโกะไปแล้วใจน้องสองสองคนพี่น้องเลยลานน้อยจะสร้างด้วยซ้งซื้อยังเนี่ยลานน้อยซื้อยังซื้อยังลานน้อยซินาลินซินาลินสองซื้ออีนั่งหงอยซื้อจยังไงเด็กเดือนละยอดส่งเดือนสามเดือนฮะหมเดือนแล้ว ปานนี่ปานนี้จะสิม่มุมหนาไทายตะพีกายนี่ใก้กับน้องเป็นนีไรคือกันอยู่วะมึงดูคือกันอยู่วะคือกันอยู่วะเอ้าสบายดีพี่น้องตอนนี้บ้าพ่อยิบไปเพิงเอื่อยเพินห้องไก่ห้องเป็ดมาบ่เพิ่นว่ดสีต้มเป็ดต้มไก่กินข้าวสวยซุ่มแซวไอ้น้องก็เห็นกันโดนแล้วครับยังมีอยู่บ่ไก่เนี่ย หมูม,มาสัมชิลจินนี่บ่อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นสวนเป็นองปลาเนาะพียงเนาะอันนี้ก็เป็นสวนนั่นของไกยเป่าพลอยอยวนส,ยสุกนะุมาแข่งจามศักิเนาะเป่าพอยก็มายามะโกะเจ้าอะไรเราก็ห้องไก่คุกไก่ ปรสิจับไก่ต้มกินเขาสวยเสียกินเลยเื่อนเนาะสภาพกัแดดเนาะพี่นเนาะแดดสมควรเลยได้มือนบรรยากาศกะที่ว่าสดใสสวยงามน,นี่ก็เป็นทุทงน่งไฮทุ่งนาเนาะพี่อนเนาะเป็นสนระบุษทันหรืกับว่าแมีนเขียนมืองสุขุมาเข่งจำปาซักเนาะเพราะว่ากับโบได้มาหอดจ้าเถื่นอนเพื่อนเอาะอาจจะมาครั้งแรก โคโก,โกไ้ไก่พันใจดีสิจับไก่ต้มแต่ว่าเบาคอยมาเกยแตกสะบินหนีไปเ,เลยสิได้กินเรือบอ่อปูหูเมืองตามสภาพไม่ได้กินไก่ก็ได้กินกล้วยพี่น้องเลยฮาีาปีมาต้มกินแะ้วครับไม่ได้กิกนไก่ได้ครบหน้าครบตาม,มื่อี้มาจามมาจามเอื่อยเนาะ มาย่างเบืยอมาย่างพะโกะ้บ่าพอยกบ,บุตรีมากเถิดเราเห็นกันก็นถือว่าซาวปลายปีนะพี่งงน้องแบบธรรมชาติธรรมชาติคิดว่าสิบอหมเจอมากกับพูดได้เจอเอาอยู่ให้อย,ยู่หน้าคือเก่าเนาะพี่น้องเมาย่ามพี่ยามน้องบ้าพอยกบ,บุตรีมาโดานเป็นเวลาที่โดนนะพี่น้องไปซื้ออยู่ใส คุณพี่เต่งคุณพี่เต่งนะไปรหมอลูกวะเนี่ยลูกวะเนี่ยลูกเจ้าวะลูกเจ้าวะเห็นตอนนั้นแปดปีมามีลูกแล้วจะเอาต่อใจยท้อไว้ว่าเท่าไอันนี้ลานน้อยไปพี่มเลยลานน้อยอันนี้น้ำน้นโซาแหล่โซาแหล่แล้วเบาแลวบาขาดแล้วเปล่ามีไส้อันนี้ลานน้อยเี่เนาะ อันนี้ลูกพูนี่อันนี้อันนี้ลูกพูงงามนี่พี่เตีงนี่นี่นะอันนี้ลูกพี่ต่ำลานพี่ต่ำลูกพี่เตียงลานพี่ต่ำอยู่ห่าอยู่นาคือเก่าเนาะเพียงเนาะตอนนี้บ้าพ่อเก็มาอยู่ห่างอยู่นาอยู่สวนมายามพกุกมายามลูกยามหลานยามพี่ยามน้องสาวเมืองสุมาเขียงจะมาซักบุรีป้าเป็นเวลาซักลายปี บมีวเมอนียเป็นวันศิลป์ักพรมือออกคนซาเนาเห็นไรับเบับพรเาไดต้องเร่งต้องเล่งต้องเล้่เง้่หูเมืองุ่นคิดดื้อคนแห้งรับคิดดื้อมาใส่เนี่ยมาส่วนบอกวานที่สวนมาสวนเนี่ยมีปีใหม่ลูกพี่อันนี้ลูกของลูกพี่อันนี้ลูกเอ้ย อันน so ี้ล well, ่ะ hey ลูกน้องคือกุ้งน้องมาละบานเพิ่งเลยบาลละก็งุบเองมึงนะลูกกุ้งไปไรไก่ไปท่านท่านโบงุบไปอ๋ออ้าพี่น้องเนาะว่าสิกินเป็ดกินไก่กะคือสิเปลี่ยนแปลงเลยพี่น้องเลยเพราะว่าไก่แห่นเบาพอจับกล้องเหมันบินหนีเบิดบินหนีขามไปขามมากกันเลยว่าสิว่านแห่ต่อไป มาติดตามกันว่าวานแห่สิได้ปลาว่ามาลุ้นน้ำกันนะ้องเพื่อนเนาะสิได้ปลาโน้นหรือปลาใหญ่บ่ได้กินไก่ก็สิขอกินปลาแล้วว่าเมืเ่อไงจำเป็นให้ลงทุนมาโดนปลาเนี่ยเศร้าซีบเศาผปูได้มาณลนะ้วเพื่อนเนาะเอาเพิ่งพี่น้องไปวานแห่กัมนกนเพื่อนเนาะเอามาลุ้นน้ำกันพี่น้องวานแห่วานแห่าหมาลุ้นน้ำกันว่าสิได้ปลาบอหรือบ่ได้ เทิงมัวแพะมาลุ้นนะพื่อนเนาะวานตากับปลานองเลี้ยงพระโกพื่อนเลี้ยงปลาเหรอบัวจับปัญญมันสิข่าวฝ้ามันเองเนาะว่าใจไรมันมีปลาไม่เป็ดมีไก่มีงัวมมคตัวเนาะแล้วก็มายู่สวนกับเืือกกับลานถือก็บ่มีบัญญาอานะบัจัก มาลุ้นนำกันว่าสิได้ปลาน้อยปลาใหญ่นเ่าจะได้น้ดดไู้หมปกขึ้นมาห้องสามเมตรสมเมตรปาเาฮ้รใช่ไปยุ้แม่ไปยุนเอามาลุ้นนำกันพี่น้องสิได้กินปลาือวามาลุ้นนำกันด้อมาพ่อยออกมาได้หมดลสียมานบ่นาะมือเนาะ ว่าสิมากินไก่กะไก่กะเตือนกล้องบินหนีเบิร์ตคือน้องฟ้าพี่น้องกัยน้ำหากระเพาเห็นเขาสนเขาเดียวาสิกินงูว่าสิกินงูว่ากันใหญ่พวกจัดกินโบเบิร์ตเพราะว่าคนเท้องมีแค่สามซีไอน้องก็เลยว่าโอ้ยาละใส่แค่แฮบป่ะฮะแค่แฮบใส่ไม่ก็เป็นน้องปลาแล้วครับเนาะ รรมาซาสวยงามเลยเนาะโอเคโอเคได้ยังป่ได้บ่ยังบ่ล่ะโอ้แล้วทพี่น้องบาดเนี่บบาวพลอยกลังสิจับชิวคักปล่อยซ้ำมาเนี่เบิดวังเอาเอาบัดสองเอาไหมเอาไหมแมนบน่าใบเนาะ กำลังเห็นตัวปลาว่ะสิมือกล้องดึงบรท่านซ้ำพี่น้องเลยว่าสิได้ปลาหรือบม่ได้ปลาบางจี้ได้ตัวนึงเพิ่อกระกปอยไปซ้ำพี่น้องเอ้ยตีนแหนกับบุหกคือโบน้อสบ,บเลนน้ำแล้วล่าว่าแบบไม่น่าเบิ่งคักเลย,ยลสภาพอากาศสวยงามเนาะพี่น้องมาลุ้นว่าสิได้ปลาได้ปลาเนาะพี่น้อง มาลุนมัวสิได้หรือบูได้ปลามาลุนน้ำกันผู้สิปิ้งปลาก็มีผู้สิดังไฟก็มีพี่น้องแต่ว่าปลาบ่ได้ตอนนี้ปล่อยได้หรปล่อยใ่้ะนี่กัพี่ไอ้กับเื้ยอันนี้กอันนี้กัเอื้ยล่านี่ยนะเอื้ยผู้ลาเืนเตงอันนี้ไม้เลยเอื้ยตา น่าก้าเย้เยอันนี้ก็พวกโกก็ปลาส์หน่อยเนี่ยได้แล้วบ่ปล่อยเชียวโอ้ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมาลุ้นล้มกันปลาน้อยปลาใหญ่พี่น้องบพลอยกับบุ้งคือไงวะน้ำมันน้อยหรือมันใหญ่มาลุ้นล้มกันมาเบปลาปลาปลาได้แท้บ้านเนี่ยได้กินปลาแท้บ้านเนี่ยวันนี้ เออปานินพี่น้องตัวปักใหญ่พี่น้องตัวปักใหญ่ตัวปักใหญ่ปิ้งพี่น้องปิ้งคือใหม่ๆสดๆเลยปลาหนิ่งเอาวานต์ตัวนะพี่น้องเนาะวานต์ตวานต์ตัวบางทีได้ตัวหนึ่งละโอ้ดีใจละยังก็ได้ปลาพ่อได้กินอยู่ด้พี่น้องด้วยปลาข่อใหญ่บปลาข่อใหญ่พ่อได้กินอยู่พี่น้องบบได้ปลานิ่กินปลาข่อใหญ่ข่อยน้อยปข่อยใหญ่ พอได้กินยูมาให้มาหน้าก็ได้มายามเอื้อยามพีก็พอได้กินอีดอกพ่อโบ้ยไว้หิวนะเพียนเนาะพอได้กินยูหยามไก่กับบินขึ้นั่งฟ้าย่าละพอได้กินกินปลาไปเนาะอันนี้ก็สมยูธรรมชาติเนาะเถียงให้เถียงหน้าพี่น้องให้น้องกับตุ้มโฮมกันดีเนาะเพียนเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อกินปลาเด้อแบบล่าลาร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อปลาคอยหญ่พี่น้องปลาคอยญ่เมื่อสุกมากเห็นจะประซัต เอามาฮอดคลิปนี้บา่าวฟอยก็ขอปิดคลิปด้วยพน้องด้อบายบาย